ค่ะท่านผู้ชมคะเรายังอยู่กับอาจารย์นวลปรางอมรยิ่งเจริญนะคะและเบรกนี้เป็นเบรกที่สองนะคะดิฉันดารวรรณงามศรีโรจนกุลยังเป็นพิธีกรรายการเบรกนี้อยู่ค่ะเมื่อสักครู่เบรกที่แล้วเราได้พูดถึงเรื่องราวของชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในปีนี้นะคะเนื่องจากมีดาวใหญ่ยกย้ายที่จะมาทำอิทธิพลของเอ่อลัคนาราศีพิจิกนะคะค่ะแล้วเราได้แจ้งตำแหน่งดวงดาวนะคะไปแล้วนะคะว่าในช่วงนี้นะคะมีดาวร่วมและกุมกันหลายองค์ในราศีเมษซึ่งเป็นภพอรินะคะของชาวราศีพิจิกแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงนะคะเรื่องราวของชาวราศีพิจิกเรามาทำความรู้จักกับชาวราศีพิจิกก่อนเลยนะคะว่าชาวราศีพิจิกเกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่แล้วราศีพิจิกนะคะมีความชัดเจนแค่ไหนกับวันวันในช่วงเวลาที่เกิดคะอาจารย์
ค่ะ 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 ก็เกิดประมาณนะคะ ก็คือวันที่ สิบแปด นะคะพฤศจิกายนนะคะ
ค่ะ
ถึงประมาณวันที่
ค่ะ
สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ ก็จะถือว่าละดาวอาทิตย์นี่จะสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยเรียกว่าเป็นชาวราศีพิจิกนะคะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นในจุดนี้นะคะเป็นเพียงแค่ช่วงวัน
ช่วงเดือนเดียวนะคะ
อ่านะคะช่วงเดือนเดือนเดียวตั้งแต่สิบแปด
ใช่ ใช่ค่ะ
พฤศจิกาถึง สิบเจ็ด ธันวา
ค่ะ ที่ดาวอาทิตย์ให้แสงในราศีของพิจิกนะคะ
นะคะ ค่ะก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยเคลื่อน
ใช่ค่ะ
โคจรไปที่พื้นที่ของกลุ่มดาว
ใช่ค่ะ
แมงป่องตรงนี้ก็ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนนะคะเท่าลัคนา
ก็ใช่ค่ะ จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ
นะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นท่านที่ไม่ทราบวันเดือนปีเกิดนะคะบางท่านเนี่ย
ค่ะ
เป็นเขาเรียกว่าเอ่อคน
ก็ประมาณ ประมาณคร่าวๆว่าเกิดอ่า
อายุเยอะมากๆอาจจะ
ว่าเกิดประมาณเดือนนี้นะคะ
อ่า
ก็ใช้วิธีดูทางชาวราศีแทนนะคะ
นะคะ ค่ะแต่ลัคนาราศีพิจิกนะคะตรงนี้นะคะจะทราบได้อย่างไรว่าเราเป็นคนลัคนาราศีพิจิกคะ
ค่ะ ก็คือต้องดูจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด แล้วก็สถานที่เกิดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราจะได้ทราบนะคะ โดยการตั้ง โดยการคำนวณด้วยมือหรือด้วยโปรแกรมทางโหราศาสตร์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะทราบว่าท่านสถิตในราศีพิจิกนะคะ
ค่ะก็เพราะค่ะ
ซึ่งจะมีเขาเรียกว่าถ้าลัคนาก็คือเส้นขอบฟ้าทางทิศตะวันออกณจุดที่ท่านกำเนิดนะคะ
ค่ะค่ะ
สถิตอยู่ที่ราศีพิจิกพอดี
ค่ะเพราะฉะนั้นณเวลาเกิดนะคะใช้ข้อมูลวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดนำมาผูกดวงชะตาโดยนักพยากรณ์ที่มีความเชี่ยวชาญ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะผูกดวงให้นะคะถ้าเป็นสมัยโบราณก็อาจจะเป็น
เขาเรียกว่าหมุนจาน
อ่าหมุนจานนะคะหรือเอ่อ
อ่าหมุนจาน คำนวณด้วยมือนะคะเขาสมัยโบราณเขาใช้เครื่อง
คำนวณด้วยมือ
เครื่องคิดเลขไม่มีนะคะ เนี่ยเขาจะใช้ลูกคิด
ค่ะ
ลูกคิดแบบโบราณเนี่ยแหละค่ะของจีน
ค่ะ ฉะนั้นจุดนี้จะให้ความแม่นยำมากกว่าชาวราศี
ใช่ค่ะ
นะคะค่ะเพราะฉะนั้นคนท่านลัคนาพิจิกท่านใดนะคะบุคคลท่านใดเนี่ยนะคะได้รับการผูกดวงแล้วลัคนาสถิตที่ราศีพิจิกก็ให้ดู
ก็ให้
ที่ราศีพิจิกเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ จะให้ความแม่นยำนะคะ มากกว่าชาวราศีแน่นอนนะคะ จุดโดดเด่นนะคะ ลักษณะนิสัยนะคะ
ค่ะ
ของคนลัคนาราศีพิจิกเมื่อสักครู่ภาพที่ปรากฏบนหน้าจอคือ
แมงป่อง
แมงป่อง
ค่ะ
ลักษณะนิสัยเป็นอย่างไรคะอาจารย์
แมงป่องเนี่ยเป็น เรียกว่าความที่เป็นแมลง เราก็เลยมองหน้าเขาไม่ได้ว่าเขารู้สึกโกรธไหม
ค่ะ
ดีใจไหม เสียใจไหมนะคะ แต่เราทราบอยู่อย่างหนึ่งว่าลักษณะนิสัยเขาคือเป็นคนที่รักรังหวงรัง ก็คือเป็นคนที่หวงสิ่งของ แล้วก็มี safe zone ของตัวเอง ก็คือมี มีความเรียกว่าเป็น
โลกส่วนตัว
โลกส่วนตัวมากๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครนะคะ
ค่ะ
โดยไม่จำเป็นนะคะ
ค่ะ
จะ
ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นมีความดุร้ายหรือว่ามีแสดงออกใน ในด้านตรงข้าม ก็คือต้องเมื่อมีคนมาเรียกว่าเข้ามาเข้าในโลกของเขาหรือในโซนของเขานะคะ
รังแก อ่า มายุ่งกับเขานะคะ
ใช่นะคะ
ค่ะ
ก็เลยเรียกว่ามีทั้งดีและร้ายนะคะราศีนี้
ค่ะ ค่ะดูแล้วน่าจะเป็นลักษณะที่ใครมาทำร้ายเนี่ยโต้ตอบกลับ
ไม่ได้สู้หัวชนฝาเลยนะคะ
นะคะแล้วก็แค้นฝังใจฝังจำ
ใช่ค่ะ
นะคะเนื่องจากราศีนี้เรียกว่าเป็นภพมรณะ
ด้วยค่ะ
นะคะของดวงเมืองและดวงโลกนะคะ
เขาเรียกว่าไม่ค่อยแสดงออกนะคะ
ไม่แสดงออกนะคะแต่ฝังลึกฝังจำนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นราศีธาตุน้ำด้วยนะคะเป็นราศีธาตุน้ำประเภท
ค่ะ ค่ะ
สถิระราศี
เขาเรียกว่าธาตุน้ำชั้นสองค่ะ
อ่ะเป็นธาตุน้ำชั้นสองนะคะเพราะฉะนั้นน้ำลักษณะนี้นะคะแสดงออกถึงลักษณะนิสัยเป็นแบบใดคะอาจารย์
ค่ะ เป็นคนที่ชอบความมั่นคงนะคะ
ค่ะ
ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำอะไรก็จะชอบอยู่แต่ในที่ของตัวเองนะคะ แล้วก็มีความขยัน แต่มีความขยันแบบเรียกว่าจะไม่ได้แสดงออกให้ใครเห็นว่าขยันนะคะ
ค่ะอ่าเพราะฉะนั้นก็คล้ายๆกับน้ำนิ่งไหลลึก
ถูกค่ะ แต่จริงๆมีความสามารถ
นะคะ
มีความโดดเด่นนะคะ
อ่าดาวประจำตัวค่ะอาจารย์เป็นดาวพระอังคารนะคะความหมายนะคะ
ค่ะ ค่ะ กล้าแรงแข็งขยันนะคะ
คล้ายกล้าแข็งอ่า อ่าค่ะ
เราก็ทายอังคาร แสดงว่าราศีนี้เป็นคนที่มีความกล้า มีความขยันนะคะ แล้วก็มีความเป็นนักต่อสู้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ยอมใครนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน
ค่ะ
นะคะ
แต่เมื่อครองธาตุน้ำนะคะคือดาวพระอังคารเนี่ยครองสองราศีก็คือ
ค่ะ ธาตุไฟ
ราศีพิจิกนะคะธาตุน้ำกับธาตุไฟเมษ
ค่ะ ค่ะ ธาตุไฟในเมษนะคะ
ต่างกันอย่างไรคะอาจารย์
ต่างกันคือทางเมษนี่จะแสดงออกเลยว่านะคะ ว่าเขาเนี่ยมี มีความต้องการนะคะ ที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ มีความมุ่งมั่นนะคะ คนอื่นก็จะเห็นเรียกว่าเห็นไฟออกมาจากตัวเลย แต่พอเป็นเวลาเป็นราศีพิจิกเนี่ยจะดูไม่ออกว่าตกลงว่าอยากจะทำหรือไม่อยากทำนะคะ คือนิ่งมากนะคะ คือคนอื่นก็จะดูเราไม่ออก ก็เรียกว่าความขยันของเราเนี่ยเรามี แต่ว่าคนอื่นเนี่ยจะมองเราไม่ออกนะคะ
ค่ะ ฉะนั้นลองสังเกตคนรอบข้างดูนะคะใครเป็นคนลัคนาราศีพิจิก
ใช่แล้ว มีอีกอันหนึ่งที่เขาจะบอกกันคือราศีเนี้ยมักจะเป็นคนที่มีสองบุคลิก
ค่ะ ค่ะ
คือบางครั้งนี่ ร้อนเหมือนกับไฟหรือลมนะคะ มีความรุนแรงเหมือนพายุ
ค่ะ
แต่ว่าบางครั้งก็นิ่งเกินไปนะคะ ไม่แสดงออกเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเรียกว่าเหมือนเป็นไบโพล่านะคะ
ฉะนั้น อ่า อ่ามีมี
คล้าย
มีความขัดแย้งในตัวเอง
ๆ ใช่ค่ะ
นะคะ เป็นอาโปธาตุน้ำชั้นสอง ดาวประจำตัวเป็นดาวธาตุลม
ค่ะ อัง ใช่
นะคะ ค่ะ ขณะนี้ค่ะ ดาวประจำตัวของคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดาวพระอังคารนะคะ โคจรอยู่ที่พื้นที่ของราศีกุมนะคะเรียกว่าเป็นภพพันธุ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นตนุอยู่ที่พันธุ ไปสถิตที่พันธุในช่วงนี้เป็นอย่างไรคะ
ก็แสดงว่าช่วงนี้นะคะ เจ้าชะตาในราศีพิจิกเนี่ยมักจะเป็นคนที่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะคะ หน้าที่การงานนะคะ หรือต้องมีสิ่งที่ต้องไปทำเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ
ค่ะ
หรือบางท่านเนี่ยทำงานหนักจนไม่ได้หยุดพักนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยยุ่งวุ่นวายอยู่กับครอบครัวนะคะ
ค่ะ
หรือทำอะไรอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
นะคะ เอ่อ มาจากอีกหนึ่งเจ้าเรือนด้วยค่ะ เป็นเจ้าเรือนอริด้วย
ค่ะ ค่ะ
อริพันธุในช่วงนี้
ค่ะ อริพันธุก็แสดงว่าระมัดระวังว่าคนในครอบครัวเนี่ยสุขภาพจะไม่แข็งแรงหรือเจ็บป่วยนะคะ
นะคะ
หรือบ้านของเรารถของเราเนี่ยจะต้องมีการซ่อมแซมนะคะ ต้องมีการแก้ไขนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ ดาวประจำตัวของท่านนะคะ สถิตอยู่พันธุ
ค่ะ
นะคะ ก็คือ เอ่อ วุ่นวายอยู่กับคนในครอบครัวบ้าน มีการซ่อมบ้านซ่อมรถ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่างๆนะคะ เป็นบ้านพระราหูด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะ
น่า น่าจะต้องซ่อมบ้านหรือซ่อมรถนะคะ
น่าจะต้องอ่า ซ่อมบ้านซ่อมรถ แล้วก็ลุ่มหลงนะคะอยู่ภายในวังวน
ใช่ค่ะ ก็คือจะอยู่แต่ครอบครัวเนี่ยแหละค่ะ
เกี่ยวกับพันธุ
แล้วก็เรื่องของงานที่ทำเนี่ยแหละค่ะ
อ่า นะคะ ค่ะ ก็เป็นถือว่าเป็นจุดที่ไม่ได้เสียหาย
ไม่ได้เสียหายนะคะ
นะคะ เป็นจุดที่ดี
ก็ดีค่ะ
นะคะ ฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ ดีนะคะ แต่อีกไม่นานนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ ดาวพระอังคารนะคะ ก็จะย้ายราศีนะคะ
ค่ะ
ไปอยู่ที่ราศีมีนนะคะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอังคารเป็นห้า ต้องระวังอะไรบ้างคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ก็ถ้าอังคารเป็นห้าเนี่ยเราถือว่าต้องมีเรียกว่าของเรื่องพินทุบาทนะคะ
ค่ะ
ก็ระมัดระวังในเรื่องของตัวเจ้าชะตาเองนะคะสุขภาพนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของสิ่งที่จะต้องทำใหม่ๆ หรือว่าในเรื่องของลูกหลานบริวารนะคะ อาจจะสร้างปัญหาให้กับท่านนะคะ เพราะด้วยดาวอังคารมาจากเรือนอริด้วย
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าถ้าความเจ็บป่วยไม่มาสู่ลูกหลาน ก็จะต้องมีปัญหาที่เกิดจากลูกหลานที่สร้างขึ้น หรือบริวารที่สร้างขึ้นนะคะ
ค่ะ ฉะนั้นท่านใดที่มีบริวารนะคะ ท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ
ค่ะ
ท่านที่เป็น เอ่อ ผู้บริหารนะคะระมัดระวังในเรื่องบริวารลูกน้องสร้างปัญหา
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ หรือท่านที่คิดจะริเริ่มอะไรใหม่ๆ หรือในเรื่องการลงทุนต้องระมัดระวัง
ก็ต้องระมัดระวัง ใช่ค่ะ
นะคะ โดยเฉพาะคนที่เกิด วันอังคาร
วันอังคาร
นะคะเพราะคนวันอังคารเรียกว่า
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่า เขาเรียกพินทุบาทแท้นะคะ
อ่าพิทุบาทแท้แล้วก็เป็นคนใจร้อนอยู่แล้วนะคะอังคารเป็นห้า
ใช่ค่ะ ด้วยพื้นฐานนะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมใครอยู่แล้วด้วย
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอังคารเนี่ยไม่ค่อยจะรอบคอบเท่าไหร่
เขาบอกว่าทำก่อนคิด
แล้วก็แก้ภายหลัง
แล้วแล้วค่อยมานั่งเสียใจทีหลัง เขาเรียกแบบนี้นะคะ
อ่า นะคะเอาระมัดระวังนะคะ หลังวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ ไปอีก สี่สิบห้า วัน
ใช่ค่ะ
นะคะ ในเรื่องของดาวประจำตัวของท่านนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แต่เรามาดูดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์บ้างนะคะ ต้องแสดงความยินดีกับคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ ที่ดาวพระพฤหัสบดีนะคะ
ค่ะ
ยกย้ายเข้าที่ราศีมีนนะคะเป็นเกษตรอยู่ที่ภพปุตตะนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีมาจากสองเจ้าเรือนก็คือเจ้าเรือนกระดุมพระและเจ้าเรือนปุตตะนะคะขณะนี้สถิตอยู่ที่ราศีมีนเป็นเกษตรนะ
ค่ะ
ปุตตะปุตตะเป็นเกษตร
ค่ะ
นะคะ แล้วก็กระดุมพระมาปุตตะเป็นเกษตร
อ่าแสดง
ดีอย่างไรคะอาจารย์
แสดงว่าเรื่องการเงินดีขึ้นนะคะ แล้วก็การลงทุน
ค่ะ
การเสี่ยงโชค การแข่งขันที่เราทำไปเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันมาได้ผลตอบแทนเอาในช่วงปีนี้นะคะ คือเหมือนกับว่าเราเหนื่อยมาก่อนแล้วนะคะ แล้วเราก็มาได้ความประสบความสำเร็จในช่วงนี้ ได้ทั้งเงินนะคะ ได้ทั้งงานนะคะ แล้วก็ดีในเรื่องของลูกหลานบริวารที่จะมาช่วยเหลือเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ฉะนั้นดีกว่าปีที่ผ่านมาที่ดาวพฤหัสโคจรอยู่ในราศีกุมอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ดีขึ้นแน่นอน
นะคะ เอ่อ ในเรื่องนะคะ ความสำเร็จนะคะ ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นห้าแก่ลัคนาเนี่ยเขาเรียกว่าได้ราชเกณฑ์นะคะคำว่าราชเกณฑ์นะคะ
ใช่ค่ะ
ให้ผลดีอย่างไรนะคะ ราชเกณฑ์แบบมีกำลังเป็นเกษตร แล้วก็เป็นดาวใหญ่ด้วยค่ะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะเขาเรียกว่าให้ผลดีกับเจ้าชะตา คือได้เงินก้อนใหญ่นะคะ ได้งานใหญ่นะคะ
ค่ะ
ได้ ได้สิ่งที่เรียกว่าเกียรติยศนะคะ ได้มาจากบางท่านเป็นราชการหรือคนที่มียศตำแหน่ง มีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะ ในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยท่านนะคะจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
ใช่ค่ะ
เรียกว่าพอเลื่อนตำแหน่งเงินเดือนก็เพิ่มด้วย
ก็เพิ่มขึ้น เพราะว่าเป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะคะเขาเรียกว่าได้ทั้งเงินทั้งกล่องนะคะ
อ่า ดีมากนะคะในช่วงนี้ อ่านะคะ ท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ
ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาในช่วงนี้เรียกว่าอุปสรรคที่ผ่านมานี่ทำให้ล่าช้าในการเรียนนะคะ ตอนนี้มีโอกาสที่จะเรียนจบนะคะ มีโอกาสที่ได้รับปริญญา มีโอกาสที่เรียกว่าจะสอบติดหรือว่าแข่งขัน ได้เรียกว่าได้ ได้เข้าเรียนก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ ดีใจด้วยนะคะกับนักเรียนนักศึกษาที่กำลังสอบหรือเรียนต่อหรือจะเข้าที่ใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ได้รับการสนับสนุนแล้วก็มีโชคทางการเรียน
ใช่ค่ะ
ด้วยถือว่าเป็นจุดที่ดีของคน
ที่ดีของคนพิจิกนะคะ
ของคนพิจิกนะคะ เรียกว่า ดาวอื่นไม่ค่อยจะดีนะคะแต่ดาวคุ้มโทษคุ้มภัย
ใช่ ก็เรียกว่าดาวประธานแล้วกันค่ะประธาน
ดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะ มีมาตรฐานที่ดี แล้วก็อยู่จุดที่เขาเรียกว่าเป็นจุดตรีโกณ
ใช่ค่ะ
นะคะถึง
เขาเรียกถึงลัคนา
ถึงลัคนา โดยเฉพาะท่านที่มีดาวอาทิตย์นะคะ กุมลัคนานะคะ เรียกว่าดาวพระพฤหัสบดีเนี่ย
เป็นคู่มิตรใหญ่นะคะ
ทำมุมตรีโกณได้คู่มิตรใหญ่นะคะอาทิตย์เป็นมิตรกับครู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นดีอย่างไรคะอาจารย์ ท่านที่มีอาทิตย์กุมลัคนา
ปกติแล้วท่านที่มีดาวอาทิตย์กุมลัคเรียกว่าเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยชอบทำด้วยตัวเองนะคะ ต้องต่อสู้ด้วยตัวเอง แล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ช่วยสนับสนุนนะคะ แล้วบางท่านที่รับราชการก็มักจะได้ดีนะคะ เขาบอกว่าเหมาะในการรับราชการนะคะ เพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวเกี่ยวข้องกับราชการ แล้วก็เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ แปลว่าเราเป็นผู้อยู่ใต้เบื้องธุลีพระบาทของท่านนะคะ เรียกว่าเราก็มักจะไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับราชการค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจุดนี้เป็นจุดที่ดีนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ดีนะคะ พฤหัสบดีผิวทัพราวิวันสิทธิโชคขมหันนะคะ ตามมหิตติบูชา เพราะฉะนั้นเมื่อพฤหัสบดีโคจรมาทับอาทิตย์ในดวงชะตาแล้ว หรือพฤหัสนะคะ ตีโกณมาถึงอาทิตย์ในดวงกำเนิด
ค่ะ
นะคะ จะมีโชคอันยิ่งใหญ่ ผู้ใหญ่จะบูชาแล้วก็
ใช่ค่ะ
มีโชคดีทุกประการ
ใช่ค่ะ
นะคะ นี่คือดาวพระพฤหัสบดีที่ให้คุณกับคนลัคนาราศีพิจิก
โดยเฉพาะคนที่จะสอบเข้าราชการนะคะรับใช้แผ่นดินนะคะ
เกี่ยวกับ อ่าราชการนะคะ ดีแน่นอนนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ
เรามาดูดาวนะคะ ประธานฝ่ายบาปเคราะห์กันบ้างนะคะ ดาวพระเสาร์นะคะ ทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์ ขณะนี้พระเสาร์นะคะ โคจรอยู่ที่ราศีมังกรนะคะ เรียกว่าเป็นภพสหัชชะนะคะ พระเสาร์เนี่ยมีเจ้าเรือนนะคะ อยู่ที่ภพสหัชชะนะคะ ก็คืออยู่ที่ราศีมังกรเป็นภพสหัชชะ สหัชชะ สหัชชะเป็นเกษตรนะคะ พระเสาร์ยังมีเจ้าบ้านอยู่ที่ราศีกุมอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเจ้าเรือนพันธุด้วย
ค่ะ
พันธุมาสหัชชะ
ค่ะ
นะคะ พระเสาร์เนี่ยอยู่ที่ราศีมังกรมาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาแล้วเหตุการณ์ที่คนลัคนาราศีพิจิกได้เจอนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ
คือช่วงนี้มักจะไปเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงนะคะ หรือว่าคนในสังคมเนี่ย ส่วนใหญ่เรียกว่าเกี่ยวข้องกับพวกเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ การก่อสร้างหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องการเกษตรนะคะ เรียกว่าดาวเสาร์นี้ให้คุณ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้มีการลงทุนในการไปซื้อที่ดิน ได้ที่ดินนะคะ หรือได้เพื่อนแนะนำนะคะ หรือมีเพื่อนมาช่วยในเรื่องของการทำงานนะคะ
ค่ะ
เพราะมาจากพันธุด้วยนะคะ
ค่ะ ฉะนั้นเป็นจุดที่ดีนะคะเป็นจุดที่ดีของคนลัคนาราศีพิจิกที่ได้ประกอบสาขาอาชีพการงานเกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ดิน
ที่ดิน
ก่อสร้าง
ค่ะ
อสังหาริมทรัพย์ ของเก่าของแก่
ค่ะ
นะคะ โดยการแนะนำจาก
เพื่อนฝูงนะคะ
เพื่อนฝูงที่เป็นคน
อ่าอ่า
เก่าๆแก่ๆนะคะ
ใช่ค่ะ
บาง บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอกันมาประมาณ ยี่สิบปี
ใช่ค่ะ มีคนแนะนำนะคะ
แนะนำนะคะ หรือกลับมาเจอกันอีกครั้ง
บางทีเขาเรียกว่ามีพันธุ ก็คือมีครอบครัวหรือมีญาติพี่น้องช่วยแนะนำงานมาให้ก็มีนะคะ
ค่ะ ฉะนั้นเป็นจุดที่ดี
ค่ะ
นะคะ เรียกว่าสหัชชะเป็นเกษตร
ค่ะ
ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวใหญ่ ฉะนั้นให้คุณแบบ
ให้คุณแบบเยอะมาก
มาก
เขาเรียกว่าเป็นแบบทุกขลาภ
เยอะมาก งานใหญ่นะคะ แต่เป็นทุกขลาภเพราะว่า
<chuckles> ใช่เพราะเป็นดาวบาปเคราะห์
เป็นดาวบาปเคราะห์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับตัวควรทำอย่างไรคะอาจารย์
เขาเรียกว่างานจะหนักและเหนื่อย แต่ว่าได้ผลตอบแทนในระยะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นความเหนื่อยของเราก็คือคำว่าระยะยาวนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
รอคอยนะคะ เพื่อที่จะได้ก้อนใหญ่ในอนาคตนะคะ
ค่ะ คือเรียกว่าเหนื่อยหนักอดทน
ใช่ค่ะ
รอคอยช้า
แต่ว่าได้
แต่ว่าได้แล้วก็มีความมั่นคง
ใช่ค่ะ มั่นคงนะคะ
เกิดขึ้นแน่นอนในภพสหัชชะนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ คนลัคนาราศีพิจิกนะคะ เขาเรียกว่าต้องเข้าสังคมกับคนเก่าๆ
ต้องเดินทางเยอะนะคะ ต้องติดต่อเยอะนะคะ
อ่าเดินทางเยอะอ่า
ต้องไปๆ มา ๆ เยอะนะคะ แต่ว่าเหนื่อยเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีในอนาคตนะคะ
ค่ะ อ่า นะคะ ฉะนั้นเข้าสังคมกับคนเก่าคนแก่
ค่ะ
คนสูงอายุ สังคม เข้าสังคมกับเศรษฐีที่ดิน
ใช่ค่ะ
นะ การเกษตร
ค่ะ
นะคะ ได้ผลแน่นอน
ได้ผล แต่ว่าต้องลง ลงทุนยาวนิดหนึ่งนะคะ
ต้องลงทุนยาวนิดนึง แล้วก็ต้องเหนื่อย แล้วก็รอคอย
ค่ะ เขาเรียกว่าเราต้องเป็นคนเดินทางไปติดตามเอง ต้องเหนื่อยด้วยตัวเองนะคะ
อ่า นะคะ คนลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดาวประจำตัวของท่านเนี่ย ก็เป็นดาวอังคาร
ใช่ค่ะ
เรียกว่าบางท่านก็ทำเกี่ยวกับวิศวกรการช่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ช่างฝีมือ
โยธา อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเป็นวิศวะทางด้านเกี่ยวกับเครื่องจักรก็ได้ค่ะ
ค่ะส่วนอ่า ใช่ค่ะ
โรงงานอุตสาหกรรมนะคะ
ค่ะ ส่วนดาวพระเสาร์เองก็เกี่ยวข้องกับ
อุตสาหกรรมด้วย
อุตสาหกรรมใหญ่
ใช่ค่ะโรงงาน
นะคะ
อะไรพวกเนี้ยน่ะค่ะ
ของ ของสกปรก
ใช่ค่ะ
ดินของดำ
อาจจะเป็นพวก เอ่อ ของมือสองนะคะหรือเป็นเครื่องจักรอะไหล่
อ่า
อะไรพวกนี้ก็ได้ค่ะ
รีโนเวทต่างๆเหล่านี้ดีนะคะ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นดาวพระเสาร์จะให้คุณนะคะ กับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ
ค่ะ
ไปจนถึงวันที่
ก็จนถึงวันที่
หนึ่ง
หนึ่ง
มีนาคม
ใช่ค่ะ
นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหก
สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือปีหน้า
นะคะ แต่จะเป็นอย่างไรนะคะ ต่อไปในเรื่องราวของชาวราศีพิจิกนะคะ เบรกนี้พักกันสักครู่ เดี๋ยวพูดคุยกันเบรกหน้า พักสักครู่ค่ะ